ในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีนะคะหลังจากเกิดน้ำท่วมติดต่อกันหลายวันค่ะก็พบว่ามีชาวบ้านบางส่วนนะคะที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือบางรายในเห็นว่าเสบียงอาหารในครัวเนี่ยแค่อีเม็ดแล้วด้วยค่ะ น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปัตตานีระดับน้ำยังสูงต่อเนื่องเป็นวันที่สี่แล้วนะคะเนื่องจากน้ำจากจังหวัดนราธิวาสแล้วก็จังหวัดยะลายังไหลลงแม่น้ำปัตตานีกับแม่น้ำสายบุรีส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดแม่น้ำทางซ่องซ้ายเกิดน้ำท่วมสูงไม่มีที่ทางว่าจะลดลงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขยายเป็นวงกว้างโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่สองบ้านจางาแล้วก็หมู่สองบ้านยือโมะตำบลปะการะรังอำเภอเมืองปัตตานีค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ลงเรือไปสำรวจพื้นที่ดังกล่าวนะคะพบว่าระดับน้ำในหมู่บ้านยังสูงเกือบสองเมตรค่ะชาวบ้านต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางเพื่อออกไปเสิร์ฟอาหารหรือว่าทำธุระค่ะบางรายก็ไม่มีเรือนะคะต้องอาศัยอาหารที่อยู่เนี่ยประทังชีวิตไปก่อนเช่นเดียวกับนางแม่เยมายิค่ะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีซึ่งบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากชุมชนขณะนี้นะคะเสบียงที่ตุนเอาไว้นะคะก็ไกลอีหมดแล้วที่ผ่านมาก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนนะคะเข้ามาช่วยเหลือร่วมมอบถุงยางชีพขณะเดียวกันค่ะระดับน้ำก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆเข้าท่วมบ้านผักอาศัยแล้วก็เกรงว่าข้าวของในบ้านเนี่ยจะได้รับความเสียหายถึงแม้ว่าตัวบ้านจะมีลักษณะเป็นบ้านยกพื้นสูงนะคะก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือช่วยเหลือแครไม้ไผ่ค่ะเพื่อที่จะได้ยกข้าวของขึ้นไหวที่สูงค่ะ
ด้านนายเปาซีการีจิผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลปะกาหารังก็บอกนะคะว่าตอนนี้ในหลายครอบครัวยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเช่นเดียวกับนางแม่แย่ที่อยากจะได้เครเอาไว้ว่างของให้ผ่อนจากน้ำขณะที่ในบ้านเนี่ยแทบจะไม่มีอาหารกินแล้วนะคะแล้วก็ยังมีชาวบ้านอีกประมาณห้าสิบหลังคาเรือนค่ะที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดูแลในพื้นที่จะได้รู้ค่ะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาลำบากจริงๆค่ะนี่เปิดฝาชีให้แลเลยนั้น
ค่ะ
ซึ่งก่อนนี้เปิดตู้เย็นให้แล่เลยนะคะว่าเนี่ยเสบียงอาหาร
อืม
วัตถุดิบที่เอาไว้ทำอาหารในแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ยไม่มีแล้วนะคะก็อยากจะให้หน่วยงานเนี่ยค่ะไปดูแลช่วยเหลือเพราะว่ายังมีชาวบ้านอีกเกือบห้าสิบครัวเรือนในพื้นที่เลยนะคะที่ยังไม่ได้รับการดูแลแล้วก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาแล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าน้ำเนี่ยยังจะลดลงนะในพื้นที่นั้นยังคงท่วมอยู่ชาวบ้านต้องใช้เรือนะคะในการเดินทางเข้าออกพื้นที่นะคะก็อยากจะให้หน่วยงานเนี่ยเข้าไปดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ